พรทำอะไรอยู่จ๊ะ หน้าดูหมองๆไปนะแก
ช่วงนี้ต้องเร่งปิดงบอะเลยไม่ค่อยได้นอน
อ๋อแต่งหน้าบ้างสิแก
แต่งแล้วนะ แต่มันไม่ค่อยติดหน้ามั้ง
กินข้าวกลางวันกัน ไป พักเที่ยงแล้ว
โอ้ยไปก่อนเลยเดี๋ยวต้องรีบทำงานให้เสร็จอะ
อ่า ตามใจตามใจ อย่าหักโหมมากนะ หน้าโทรมหมดแล้วนี่แก
ป้า ยืมแม็กหน่อยดิ จะเอามาเย็บหน้าป้าเนี่ย ยับยูยี่หมดแล้วเนี่ย
ลองใช้ดู
จ้ะ
ป้า มีคลิปปะ
ไม่มี ไม่เคยถ่าย
เออหมายถึงคลิปหนีบกระดาษเนี่ย แต่มุกนี้ก็ดีนะตลกดี เอาแค่ตัวเดียวพอที่เหลือไว้ให้ป้าดึงหน้า
ไอ้พีท ฉันนี่แยกไม่ออกจริงนะ ระหว่างปากกับหน้าแกเนี่ย อะไรแย่กว่ากันเนาะ อุ้ย พร ใช้ครีมที่แอนให้ไปด้วยนะ จ้ะ
ป้า กาวเปล่าเผื่อป้าไปทาหน้าให้มันตึงอ่ะ <laughs> โอ้ สวย
ไอพีท มีอะไร
โห สวยกว่าอีก
เซฟงานเรียบร้อยไหมจ๊ะน้อง
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะพี่
จ้ะ น้องเขาเป็นพนักงานใหม่อ่ะ มีอะไรหรอ
อ๋อแม่มาทักเฉยๆไปแล้ว
เป็นไง ครีมใช้แล้วดีไหม
ดี
ผิวดี เมคอัพยังไงก็ติด